สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านพ่อกับสองน้องอันนี้คือเก่าพี่น้อง โอ้โธ่มันน่าก็สิมารีวิวให้ปลาลุงเบิ่งเนาะ ห้วย ไผปะถือหยังมาลงตุงนั่งขามาน่ะ ฮะ เบิ่งใกล้ๆมึงดูถือพี่สังอันนั้น
คือเบ็ดใหญ่ได้มากูเบ็ดเลย
กู้บ่เป็น
เบ็ดอยู่มันบ่เข้า
เป็นอะไรได้เนี่ย <laughs> พอน้องบิวก็พอน้องอันนั้นมันคือเมื่อปะอะไรบาดนี้
เมื่อไร
เฮ้อ
เมื่อไร
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอองทงอีกพี่น้องอ้าวตากะคักบาดนี้ ตายตายตายสร้างกะสิปบเมื่อปะเลยพี่น้องเอ้ย
เมื่อไร
เมื่อแล้วไม่ได้เว้ากันอะไรบ่เดี๋ยวนี้ โอ้โธ่ แม่น้องอันนี้ก็ตกใจพี่น้องเอ้ย คือบ่ได้บอกกันยังเมื่อวานนี่ อองทงมาอย่างดี เออชุมชนเมื่อก่อน เว้ากันแล้วบ่เมื่อวานนี่นะ
เออ
บ่ตายกับเมื่อแต่เช้าๆบ่พี่น้องเอ้ย ตกใจได้ยินเสียงติดรถดุนดันดุนดันลงมาบัด พอน้องล่ำกับพอน้องบิวเมื่อเลย ยังเหลือแต่พอน้องเดือนบานอองทงเข้ามาน้ำลังหมู่พี่น้องเอ้ย ครับโธ่ ท่านในเมื่อเนี่ยก็เฮิงเติบแล้วว่าติ
เฮิงบ่ได้ดอก
เมื่อน้ำคณะแซงบ่พอน้องเดือน
เออ
เพิ่นมาน้ำคณะแซงเพิ่นพี่น้องเอ้ย สิเมื่อนั้นล่อเพิ่นมาบ่หรือใดบ้านี่หรือว่าให้พ่อเนยมาส่งบ่
บ่ได้ชวนแต่ว่าเกี่ยวก็เรื่องมาตายกลับมาอยู่
เออบ่ตายสิกลับมาอยู่ดอก
ตายแล้ว
เออ ให้บ่ตายมาส่งเพิ่นนะพี่น้อง รอแป๊บหนึงเนาะจังหน่อยเพิ่นก็มา ผมเรียกก็อองทงบักใจนี่พอน้องบิวมาเห็นแต่ก้น แม่น้องเนยลงมาแต่เฮือนบัด เมื่อรีบๆเลยพี่น้องเอ้ย งงไปเลย เมื่อวานเพิ่นก็บ่ได้เว้านั่นใดว่าสิเมื่อเนาะ บ่ได้บอกบ่ได้กล่าวนั่นใดว่าแม่เนยสิเมื่อกันเด้อบ่ได้บอก
ฮะ
เห็นแต่จนน่ะ อันเนยว่าเห็นแต่จนบ่แม่ว่าซั่น เพิ่นบอกยังว่าสิเออฮู้ว่าเพิ่นกลับอันนี้เฮาบ่จักพี่น้องเอ้ย ลงมาบ่ติดรถดึ้นๆแหละ พอน้องอันนี้ก็บ่ฮู้ได้เนี่ยว่าเมื่อนี่เนาะเพิ่นไปซื้ออันน่ะ ไปซื้ออิหยังวะ ไปซื้อท่อว่าสิมาใส่ห้องน้ำนี่แหล้วไปซื้อท่อว่าสิมาใส่ห้องน้ำ มาไปตกใจทอกสั่งเมื่อป้า <laughs> โอ้ยน้องเอ้ย เมื่อน้ำเขาหน้าแซงแล้วมาเนี่ยก็เฮงเนี่ยเนาะ
ตั้งแต่ได้มา
แล้วเรา
อืม
ตัด
ฮู้ยังไง
เออสาม
บ่ใช่ก็ได้
อืมบ่ใส่ก็ได้เพิ่นว่า
บริษัทบรรทัดทองทานทำสิบ่อันฮู้บ่
บ่อัดได้ผู้ใหญ่
อืม
ไปจดไปเนี่ยรายการแล้วคือรายการอีกว่ากูเบื่อ
อืมอีลาพอน้องบิ้วพอน้องเดือนน้องล่ำเมื่อปลาจะแล้วนุ้ย
เขาว่าไม่เนาะนาย
อืม อืม เมื่อปลาอนุยแล้ว <laughs> เมื่อปลาแล้ว อันนี้นะเพิ่นน่ะสิเฮ็ดผ้าปิดเลยบ่หรือจั่งใดอันนี้ เออ เฮ็ดเหล็กกะใส่อันนี้เลยบ่
พ่อคือตัวนี้แหละตัวลุ่มนี่แหละ
อืม
หน้าไปได้
อืม ย่างๆล่ะ ไปแล้วพยางไปหาอำเด้อ อืมแม่พาไปเล่นเนาะ
ปุ้มไปเล่นในกี่
สาหัวแตกกันพี่น้องเอ้ย
ที่โรงพยาบาลเนี่ย
อืม
ที่กินหาแล้ว
เออ จักหน้อยกินข้าวกินน้ำแล้วพุ่นเลยบ่ตายก็มาจักหน่อยก็มาดอก เห็นพวกนี้เมื่อตกใจอ้าวพอเดือนเด้ <laughs> สิไป เออ พอเนื้อบริเวณหน้าบ่เพิ่นไปมื้อเช้าอัน เออ เพิ่นไปอัน ซื้อถ่านกบบ่ มาซ้อมกบสิมาซ้อมใหม่นะพี่น้องเอ้ย นี่เอาดินเขากะ ของนั่นก็เต็มเลยเนาะเหลือหน่อยเดียวนั่นนี่พี่น้อง
แม่แม่แม่จะเลยแม่
อืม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 
แม่ที่ถูก
อืม
ลาเลลาเล
เฮ้อ
เลเลเล
เมื่อบัดนี้ก็2 ทิศไปแล้วเนาะพอน้องเลือน
ก็นั่นแหละ
<laughs> 2-3 ทิศไปแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่
อืม
หนู แม่
อืม
แม่
อืมอืม
น้องสาวจุกตา
ที่ขนมมันทำตุ๊กตาบ่ อืม
แม่แหกจุกตาหัวแห้ง
อืมอืมอืม
จุกตาหัวแห้ง จุกตาทำแบบ
ห้องน้ำน้องอาเนยพี่น้องเอ้ยย่างมาแล้วลูกอย่ามาหาแม่นะ ป้าลูกมา น้ำสาวหัวแตกยังบ่แล้วดอกพี่น้องสร้างเพิ่นกลับบ้านแล้ว ถ้าบ่เพิ่นมาอีกรอบหน้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นละสิมาแก้ให้อยู่
เมื่อก่อน
เมื่อเอาน้ำขึ้นหน้าแซงซะก่อน เพิ่นสิมาใหม่เพิ่นว่า มาเด้อลูก <laughs>
มาหาจอบเขาก่อน
แม่น มาเจาะเบิ่งลูกเบิ่งเมียพี่น้องเอ้ยมาเฮิงก็คิดฮอด
เนาะอันนี้
คิดฮอดลูกคิดฮอดเต้าเพิ่น
แม่โอ้ยเอ้ยบุ้ม
อืมอืมป้าป้าลูกมา
ไปชูไม่แม่เอ้
อืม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 
ย
โตหมอมันแตกนะเพิ่นก็แกะให้ไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย พอน้องบิวแกะหมอมันแตกให้แล้วเนาะ นี่ก็เพิ่นตั้งเสาอันไว้พี่น้อง ตั้งเสาเทคานไว้ เพิ่นกลับบ้านแล้วเนาะลูกเนาะ อยากกินฮอดพ่อเออเดือนพ่อเออบิวบ่ลูก กลับบ้านป้านุ้ยเลยได้นี่ มื้อนี้ กลับบ้านป้าอานุ้ยแล้ว กลับบ้านป้าสาวหัวแตกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาลูกมามามา
เรื่องเคย ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ถูก
มาลูกมา
คนอ้ำ
มาพี่ลูก
ผู้ใหญ่ไอ้อ้ำผู้ใหญ่
อืม
ตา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 แลตาโลตาลา
โอ้หนาวเด้อันนี้เอ้ย อืม
ตาตาตาดาตาปา
พาปลาลูกเลาะรีวิว บ้านแม่น้องอาเนย
แม่
ยังลูกละ แม่เนยก็ได้ว่าให้พอน้องเดือนน่ะเมื่อก่อนได้พอน้องบิ้วแห่งกับเมื่อก่อน <laughs> อ้องทงไปก่อน เพิ่นบอกว่าเออเจ้าเมื่อลำลังเด้อเพิ่นว่าบ่ ป้านนี่เพิ่นฮอดเลยเพิ่นนั่นแหละ น้องเคียนฮอดแล้วแหละน้องเคียน เขาบ้านอุ่มเลยเนาะ
เป็นทางดำแหละ
เพิ่นจะขึ้นทางดำเลยบ่
ครับเมื่อฮอดแล้วและทางยาง
แม่น เอาทางยางเลย หนาวเนี่ยขี่บ่ไหวดอกคอยไปเนาะ อากาศหนาวพี่น้องเอ้ยขี่รถแห่งกันหนาวหนาวลมโซยๆเลย
เดี๋ยวผู้ใหญ่ไป
เออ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 
แม่
อืมอืมอืม
ต้องเป็นทางแล้ว
อืมอืมอืม
บอกนี่
ป้าป้า
ตัวให้แล้ว
ถั่วแห่เบิดแล้วไปเอาถั่วแห่ปะ สาวแต่จะกินถั่วแห่เลยพี่น้องเอ้ย
ไปดูตัวให้ ตัวชมไป
เออ มาเบิ่งดูในกระเป๋าพอเดือน กระเป๋าในเตียงเพิ่นมานอนเขาละพี่น้อง <laughs> อะไรพี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพระควรเลยพี่น้องเด้อเสียอำลาพาจากประลงเพียงเท่านี้เนาะผักเบิ่งผักส้มสังน้องอาเนยเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยพี่น้องเด้อสังน้องอาเนยพี่น้อง พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องบ่าวเตซินเลยพี่น้องเด้อบ่าวเตซินกับน้องสาวลอยนะเมียเพิ่นน่ะเป็นน้องของน้องอาเนยเองพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจเพิ่นแน่เพิ่นฮอดพันซับไวๆพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ บ่าวเตซินนะพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจเพิ่นแน่เด้อพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เออ